ผมไม่ไหวว่ะ ดึงเชือกได้ปะ
เชือกได้ปะ
ผมไม่ไหวอ่ะพี่
เฮ้ยพี่เบสไวมากอ่ะ
พี่เบสเร็วไป
เฮ้ยฟิล์มหันลงมองฟิล์มมองมาข้างล่างก่อนแล้วฟิล์มจะรู้สึกดีขึ้น ฟิล์มมองมาข้างล่างแล้วหายใจ
แขนตึงแบบตึงเลยอ่ะ
โหยหาความรักความเมตตา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องหวัดดีด้วยเหรอ
ต้องหวัดดีกันเองไม่ใช่เหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ฟิล์มสวัสดีครับพี่นิก
ทำไมเราอยู่กัน3คนอีกหนึ่งหายไปไหนอ่ะ
วันนี้วางเห็นโทรบอกว่าติดธุระนิดหน่อยใช่ไหมพี่เอส
ติดสาวเปล่า
อุ้ย
พี่ว่าติดสาวดีไม่ใช่ติด <laughs> ติดสาวยังดี
อ๋อ
ดี
ดีแล้วใช่ไหมวันนี้เราก็มาอยู่ที่ RockDomain Climbing เราผ่านการท่องเที่ยวมาแล้วกีฬาทางน้ำก็ไปแล้ววันนี้เรามาฝึกพละกำลังกันบ้างดีกว่า
คือวันนี้คือด้วยความที่ว่าพอรู้จะมาปีนเขาเนี่ยตื่นเต้นนะเพราะว่าจริงๆก็เป็นคนกลัวความสูงนิดหน่อยเป็นคนกลัวเหมือนกันเวลาแบบมองจาก ข้างบน
มันวิววิว
มันวิววิว แล้วไม่รู้ว่ามันน่ากลัวแค่ไหนพี่เคยเล่นอย่าง
มึงก็มากับกูเขาที่แล้ว
เราเคยกันมากันทีนึงแต่นานมากแล้วอ่ะนานมากจริงๆใช่
ใช่
ผมลืมความรู้สึกไปแล้วเอามาลองใหม่
งั้นวันนี้เดี๋ยวเราต้องมาลองใหม่งั้นแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยเราต้องทำการลงทะเบียนก่อน
เยี่ยมครับ
เอาละครับแล้วตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ใน RockDomain Climbing เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใหญ่มากใช่
ใหญ่จริงๆใหญ่มาก
อันที่นี่ก็จะแบ่งนะครับเป็นน่าจะเป็น3ส่วนใหญ่ๆเนาะมี bouldering อยู่ฝั่งนู้นก็คือจะไม่มีเชือก อันนี้ก็จะเป็น top rope มันจะมีเชือกนี้ปีนขึ้นไปเนาะมี safety หน่อยแล้วก็จะมีข้างในจะเป็นสูงสุดเรียกว่า lead climbing ครับมันก็จะมีตะขอเกี่ยวด้วย
ที่พี่เขาปีนอยู่อะคืออะไรอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็น top rope นะเหมือนกับอันนี้ อย่าถามผมเยอะผมก็ไม่แน่ใจ
งี้แล้วถ้าคนไม่เคยมาเล่นเลยอย่างเงี้ยเล่นได้ไหมถ้าเล่นอย่างเงี้ยถ้า
คนที่ไม่เคยเล่นเลยแนะนำให้ปีนอีกแบบหนึ่ง
คืออะไรครับ
Base climbing
Base climbing
ถามที่ถามต่อ
Base climbing คืออะไรครับ
ก็ให้มาปีนป่ายพี่ได้เลยครับ ได้ไหม
ได้
ได้ไหมพอได้เนอะ
ได้ก็ลองถาม
ไม่แต่พี่รู้สึกว่าวันนี้มึงไม่ค่อยช่วยกูเลย
เดี๋ยวดูกันดีกว่าว่าเรา3คนเนี่ยจะ ขึ้นไปถึงสูงสุดได้หรือเปล่าหรือจะยังไง
แต่มันก็ต้องมีอุปกรณ์ safety มีให้พี่เขาแนะนำว่าเราควรจะปีนยังไงเนาะมันต้องมีเทคนิคผมว่าไปถามพี่เขาดีกว่า
อันนี้เราจะเรียกกันว่า harness นะครับผมวิธีการสวมอ่ะเราจะใช้เหมือนกางเกงเลยนะครับผมคือเอาทางด้านนี้ไว้ด้านหน้าแล้วมันจะมีช่องใส่ขาอยู่ด้านในสองช่องนะครับ
อืม
ครับผมให้เราทุกคนนะครับจับแยกสองข้างทางเอวและขานะครับอยู่ด้วยกันอย่างนี้ถือเอาไว้แล้วก็สวมขาลงไปได้เลย ใช่ครับเอาขาใส่เข้าไปในช่องเล็กได้เลย
ฟิล์มพี่ว่ามันยัง safe ไม่พอมันต้องอย่างนี้ด้วย
อ๋อ
เออ เนี่ย
ไม่เขากลัวผมเป็นอันตราย
ได้พี่ว่าหล่อเนี่ย
พี่ก็บอกโอเค ผมไม่โอเคพี่โอเคแต่ผมไม่โอเค พี่ก็บอกโอเคครับ
เราก็ setting เรียบร้อย safety สุดยอดครับ
เรียบร้อยครับ
พร้อมมาก
คือวันเนี้ยเราจะให้ปีนตามสีคือสีเขียว สีเขียว สีเขียวเข้ม
สีเขียวเข้ม
ก็คือ 5C ค่ะ
มันคือยากหรือง่ายเหรอครับ สีเขียวเนี่ย
มันคือระดับแบบกลางๆ
อืม
ใช่ใครใช้เวลาน้อยสุดคนนั้นจะเป็นผู้ชนะ
โอเคครับ เราต้อง warm up อะไรกันก่อนไหมเนี่ย ก่อนเล่นเนี่ย
พี่เบสดีกว่านำ warm ดีกว่ามาพี่เบสนำ warm มานำ warm เลย
เอามือประสาน แล้วก็เอาขาไขว้ แล้วก็ย่อ ย่อย่อให้มากที่สุดที่ทำได้
พี่ย่อได้นะ
ย่อให้มากสุดที่ทำได้
ได้เหมือนกัน
แล้วคราวนี้กระโดด กระโดดเร็ว
พี่เขายังขำเลยอ่ะ พร้อมครับ
เริ่มแล้วบอกนะ
เหงื่อแตกเยอะนะ
โอ้ยร้อนนิดหน่อยครับ
เหงื่อแตกเยอะนะ
ก็คือใช้สีนี้สีเดียวเน้นตัวใหญ่ๆตัวเล็กๆพวกนี้เอาไว้เหยียบ
อ๋อโอเค
ใช่ครับแล้วก็ทีนี้เวลาขึ้นเวลาลงมันจะมีการให้สัญญาณกัน สมมติว่าเรา พร้อมจะขึ้นแล้วให้บอกผมนะครับหันมาบอกผมว่า climbing นะครับผมก็จะตอบไป climb on คือผมพร้อมจะ belay แล้วนะครับก็เริ่มปีนได้ ถ้าเหนื่อยหรือระหว่างกลางทางเนี่ยเหนื่อยหันมาบอกเลย tension ผมก็จะดึงเชือกให้ตึง
อ๋อโอเค
แล้วผมจะตอบกลับไปว่า tension ทีนี้ก็นั่งพักได้เลย ก็คือปล่อยมือแล้วนั่งได้เลย
อืมโอเค
ใช่ครับหรือถ้าต้องการจะลงก็ tension ครับรอบแรกผมตอบกลับไป tension นั่งเรียบร้อย พร้อมจะลงก็บอกมาว่า down แล้วผมก็จะปล่อย
ลองดูครับ เอาจริงๆ ไม่เคยเหมือนกัน ลืมความรู้สึกไปหมดแล้ว แต่น่าจะได้นะ climbing ครับ
โอ้นิกที่วิดพื้นอยู่ตรงเนี้ย ยังเหนื่อยน้อยกว่าเลย นิกถ้าไม่ไหวใช้ขาที่3ได้นะ
โห ผมไม่ไหวว่ะ ดึงเชือกได้ปะ
เชือกได้ปะ
ผมไม่ไหวอ่ะพี่ โห โอ้
ถ้าไม่ได้
ได้ขวาเหยียบนี่ขวาเหยียบนี่เนี่ยขวาอ่ะ
อุ้ย
โอ้ ขาสั่นจริง
ขาสั่นแล้วอ่ะ
tension ครับ
เอาจริงเลยป่ะ
พี่ tension ดาวพี่ <laughs> ลงเลยว่าพี่ <laughs> ไม่ไหวอะพี่ดาว
เฮ้ยสู้ดินิก
ขาสั่นแบบนี้
นิกสู้ได้สู้
ไม่ไหวว่ะ
พักก่อนพักก่อนมันพักได้
ขาสั่นแล้วว่ะ
ลองสลับเท้าดูครับเอาเท้าขวามาสลับกับเท้าซ้ายอ่ะเอามือขวาขึ้นมือซ้ายขึ้น แล้วยกเท้าขวาลงที่เหยียบหนึ่งก้อนครับ
โอ้ย ครับ เหนื่อยแทน คือ
นึกแล้วพี่ tension นั่งได้ยังพี่
ขึ้นไปแล้วก็ตกลงมาเลย
แรง
อันนี้คือเขียวเดียวกันมาคนละเขียว
ผมว่าได้เหมือนกันนะ
คุยนะคุยนานนะเนี่ย
ไม่ได้เหรอพี่
ฮะ
เฮ้ยไม่ได้พี่เบสไม่รู้ผมโกงไหมเปล่าเมื่อกี้
มึงโกง ยังไงเนี่ย
พี่เบสระวังนะ เฮ้ยได้อยู่
เขียวไหนวะ
พี่เบสปีนดูชิวจังวะ
เขาดูปีนแบบชิวๆมั้ง
พี่เบสชิวจังอ่ะ พี่เบสลงมาทักหันมาทักทายหน่อยเร็ว ฮัลโหล
นี่
เฮ้ย
เป็นไง
ชิวเวอร์ เฮ้ย
ตรงนี้ใช่ไหมที่มันเริ่มยาก
ผมก็ไม่รู้ว่าผมไปเมื่อยแขนตอนไหนเหมือนกันนะ
เฮ้ยพี่เบสไวมากอ่ะ
พี่เบสเร็วไป
พี่เบสขึ้นไปสูงสุดแล้วก็ถอดเสื้อเลยพี่เบส
เฮ้ย พี่เบสเก่งว่ะ
tension ครับ
สุดยอด
โคตรง่ายอ่ะ
ง่ายก็แย่แล้วน่ากลัวชิบเป่งเลย
ยาวดีกว่า มันขูด
บ้าไม่ขูดเลยสักนิดนึง
มันแบบ
พี่ครับแน่ใจว่าแน่นยัง
ก็เมื่อยไง
ตรงกลางหมดแรงแล้วเว้ย
Tension พี่ tension
ฟิล์มแป๊บนึงเราต้องฆ่าเชื้อโรคก่อน
พี่โทรเวลาให้ผมด้วยนะพี่โทรเวลาให้ผมด้วยนะ แม่ไม่ไหว
เขียวเขียว
อันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ เฮ้ยเหยียบผิดอันหรือเปล่าเหยียบผิดอันแล้ว
หนึ่งอัน บวก5 วิบวก5 วิขาซ้าย
บวก5 วิ บวก5 วิ
ไปไหนไปไงต่อ
มันมีอันเล็กอยู่
ขาซ้าย อันเล็กอะพี่ นั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยฟิล์ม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 หันลงมองฟิล์มมองมาข้างล่างก่อนแล้วฟิล์มจะรู้สึกดีขึ้น ฟิล์มมองมาข้างล่างแล้วหายใจ
โบกมือให้กล้องเปล่า
เออ ไม่ใช่ไม่ได้
โอ้แต่ผมเห็นนะแขนตึงแบบตึงเลยอะ
โหยหาความรักความเมตตา หิวความ
พี่ผมเข้าใจความรู้สึกใจเย็นๆ จริงๆพี่ฟิล์มได้เว้ย
เออ
คือมองหน้ากันแบบไม่ได้
นี่เหนื่อยเหรอ
ไม่เหนื่อยหรอก
พี่เหม็นเหนื่อย
กลัว
แขนอะปวดแขนจริง
แต่แบบมันกลัว กลัวว่าตัวเองอาจจะไม่มีแรงขึ้นไปพอแล้วก็หาไม่เจอด้วย
ของผมอะ ขาสั่นตอนที่แรงแขนหมดแล้วอะแบบจะตกแล้วอะมันเลยแบบกลัวแล้วอะแต่จริงๆก็รู้นะว่าพี่เขา safe อยู่คือมันก็แน่นหนานะคือเรานั่งได้เลย
เอาจริงป่ะพี่ไม่นึกอะไรเลยอะ
อ๋อเหรอ
ใครพูดอะไรพี่ไม่ได้ยินเลยใครพูดอะไรพี่ไม่ได้ยินเลย จริง
นี่เป็นไงบ้างเห็นชิวโคตรเอาจริง
พี่แบบง่ายไวมาก
ไม่รู้เหมือนกันที่บ้านก็แบบปีนที่บ้านหลังบ้านก็มีประมาณอย่างเงี้ย
เหรอแล้วพี่ขึ้นไปทำไมอ่ะ
ไม่เก็บมะพร้าว
เดี๋ยวมาสรุปเวลากันดีกว่า เวลาอันแรกนะคะ3 นาที 23 วินาทีคิดว่าเป็นเวลาของใคร
น่าเป็นเวลาของฟิล์ม
พี่เบสอยู่แล้ว
3 นาทีนะคะ
ฟิล์ม
3 นาทีมึงยังไม่ขึ้นเลย
ฟิล์ม
3 นาที 23 วินาทีเป็นเวลาของ พี่นิ
เฮ้ย
ยังไม่ได้รู้นะว่าเร็วหรือช้านะยังไม่มีตัวเทียบ
เวลา1นาที20วินาที
ฟิล์ม ฟิล์มยังไงก็ฟิล์ม
มึงเวลามึงตอบเนี่ยมึงใช้ความคิดป่ะ
ก็คิดแล้ว
คิดแล้วเหรอ
คิดแล้วว่าฟิล์ม
เวลา1นาที20วินาทีเป็นเวลาของ พี่เบส
ทำไมเร็วจังเลยอ่ะมัน1 นาทีเอง
ของผมกี่วิบอกไป
4นาที27วินาทีค่ะ
โอ้ใกล้เคียงใกล้เคียง
อันนี้เขาบอกไว้ต้นรายการว่าคนที่ได้เวลามากที่สุดคือผู้ชนะ
ใครพูด
ฮะ
ใครพูด
พี่เขาพูด
ใครพูด
พี่เขาพูดใช่
ใครใช้เวลาน้อยสุดคนนั้นจะเป็นผู้ชนะ
แต่ผมอยู่ตรงกลางผมรอดไม่รู้เถียงกันเอง
ซึ่งบทลงโทษก็คือปีนผาด้านนี้
พี่ตลกปะเนี่ยมันสูงกว่าเดิมอีกนะ
เมื่อกี้กี่เมตรนะครับ
11เมตร
และอันนี้ล่ะครับ
17เมตรค่ะ แต่เราอนุโลมให้เราไม่ให้ปีนตามสีอยากปีนสีไหนปีนเลยค่ะ
ถึงจะสีไหนก็ไม่ช่วยครับพี่
ฟิล์มมันง่ายมากเลยนะ
อยากจะปีนด้วยกันไหมเอาไหมปีนเล่นๆอ่ะเอาไหม ช่วยน้องไงเราอยู่กันแค่3คนแล้วพี่ก็แบบเนี่ยมี3เส้นพอดี1 2 3อ่ะ โอเคงั้นได้สรุปแล้วก็คือมีพี่เบสกับนิก2คน2เส้น2คน2เส้นพอดี ไป ครับวันนี้ก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับ RockDomain Climbing นะครับที่ให้พวกเรา3คนเนี่ยได้มาทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็สนุกๆแบบนี้ถ้าใครอยากจะมาคือมาได้เลยที่บางนาซอย50จำได้เพราะเมื่อกี้ผมเลย ที่ผมจำได้ไม่ใช่อะไรผมเลยไง
อย่าไปบอกเขาสิ
เลยซอยไง
อย่าไปบอกเขา
แล้วนี้ทั้ง3คนรู้สึกไงกันบ้างครับที่มา
น่ากลัวกว่าที่คิดอะสำหรับผมนะผมน่ากลัวที่คิดคือแบบพอนึกว่าจะปีนขึ้นไปแล้วมันชิวๆแต่พอปีนขึ้นไปแล้วแขนเราแรงไม่พออะไรอย่างเงี้ยมันปวดแขนแล้ว
ก็รู้สึก
วิ่งใช้ขา
รู้สึกว่าได้เปลี่ยนอะไรบ้างครับปกติมีแต่ปีนขึ้นบ้านคนอื่น
พี่ไปทำอะไรอ่ะ
นั่นมันขโมยแล้ว
ขโมยแล้วโอเค
พี่ฮะ
เอากลับมาแล้วฝากดีกว่าครับ
โอเคไงก็ฝากช่อง KUN Channel ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับรับรองว่าพวกเราเนี่ยจะทำคลิปที่มีคุณภาพแล้วก็สนุกๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับรับรองว่าเยี่ยมแน่นอน รับรองเยี่ยมอะไรวะพูดอะไรคุณเนี่ยรับรองเยี่ยมแน่นอนรับรองว่าสนุกแน่นอนครับฝากติดตามด้วยครับ evo โตแล้วขอบคุณครับ